คัดมาให้ สอง คันเด็ดรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งราคาล่วงไปถึง ห้าแสนกว่าบาทสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งรุ่นนี้อยู่รีบดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
บีมรุ้งจัดให้รถมือสองค่ะ
เอวันนี้มา รุ่นอะไร
วันนี้มารุ่น Fortuner ปะทะกับ มิว เอ็กซ์
ปะท้าเลยวะ
ทำไมอ่ะ
ปะท้าเลยล่ะ
เขาเรียกจับชนนี่เกือบชนนี่ อีกประมาณไม้บรรทัดหนึ่งชน
อ่า อ่ะโอเคเรามาในธีมรถครอบครัวนะวันนี้นะครับนะฮะ Toyota Fortuner Legender นะตัวนี้เป็น
เป็นไง ใช่แล้ว
Legender นะนะครับปี สองพันยี่สิบสองนะครับคันนี้
ยี่สิบสอง
รถ รถบ้าน เออรถบ้านรถบ้านหัวศูนย์นะฮะไก่คันนึงรถหน่วยงานนะคันนี้
รถบ้านแหละ กับอีกคันหนึ่งคันนี้เป็นมิว
นะครับ
เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัว Ultimate
ตัว Ultimate นะฮะท็อปสุดสุดตารางนะครับเดี๋ยวต้องย้อนกลับมาตรงนี้ Legender นะครับสองจุดสี่
ใช่ ย้อนย้อนอ่ะ
เป็นตัว Sigma โฟร์ นะครับสี่ด้วย
วู้ฮู
นะครั้บคันนี้เนี่ยออกห้างไม่น่าเชื่อว่าราคาแรงมากนะ
ไม่น่าเชื่อเลยเหรอ
ใช่หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสามพันบาทนะคันนี้นะครับเป็นยนต์ขายอยู่ที่ราคา
อืม หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะคะ
นะครับอ่ะแล้วก็อีกคันนึงนะ
อีกคันหนึ่งคันนี้
Isuzu มิว เอ็กซ์ นะครับคันนี้ ออกห้างอยู่ล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พันบาท
โอ้โหปียี่สิบเอ็ด จริงป่ะเนี่ยพี่ล้านสี่เลยเหรอ
ใช่ล้านสี่ล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พันบาท
ตอนนี้นะ มาหาเรานะพี่อยู่ที่แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันไม่ถึงล้านอะ
เหลือที่ แปดแสนห้าหมื่น จริงๆสองคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าราคาล่วงห้าแสนราคาล่วงห้าแสน ทั้งสองคันเลยนะล่วงไปห้าแสนพี่นะคุ้มสุดเลยนี่นี่นะค้มสุดเลยใครหาสองรุ่นนี้อยู่นะครับมาดูที่นี่ก่อนนะนะครับมา
จริง คุ้มุเลย เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะซอยเสรีไทยหกสิบแปด
ใช่ แล้วอยู่ที่ ซอยเสรีไทย
แยกที่หนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพค่ะ
นี่นะใกล้ๆนะครับใครอยู่พื้นที่นี้นะลาดพร้าวลาดกระบัง
เสรีไทยหนองจอก
หนองจอก อ่านะฮะในกลุ่มนี้นะร่มเกล้าใกล้ๆ
ร่มเกล้าเนี่ยใกล้ๆนะคะ
นะฮะมาดูที่นี่โอเคเดี๋ยวมาดูเริ่มคันนี้ก่อน
เริ่มคันนี้ก่อนนะคะพี่ๆ นี่ Fortuner นะคะ เป็นแบรนด์ Toyota Fortuner เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว Leader ไหม เขาเรียกว่า Leader หรือ Legender Legender
Legender นี่นะผลของการไม่ทำการบ้านมาก่อนนะฮะเนี่ยไฟหน้าอย่างนี้บอก
Legender ปียี่สิบสอง
นี่ Legender นะครับตัวนี้นะครับ
โอ้สภาพใหม่มากเลยนะพี่
แล้วก็ด้านหน้า เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้กล้องสามร้อยหกสิบมีมาให้แล้วนะคันนี้นะครับนี่ข้างๆเห็นไหม
ว้าว เซ็นเซอร์รอบคันเลยเนาะพี่
ใช่เซ็นเซอร์รอบคันเลยคันนี้
อืม
ล้อยี่สิบนะฮะล้อขนาดยี่สิบนิ้วนะแล้วก็
กล้องสามร้อยหกสิบ
ยางเป็นปีสองพันยี่สิบห้าแล้วด้วยนะครับ
อู้ อันนี้คืออันนี้คือแต่งมาไหม
ภายใน
ไม่ได้แต่ง
ใช่ดำแดงเลย
ถ้าเบาะเนี้ยไม่ได้แต่ง แต่ว่าอันเนี้ยทำมา
ใช่ แล้วก็พยางรองพื้นนะฮะนะครับ
อู
เจ้าของเดิม้นี่ใส่ พรมปูพื้นที่เป็น diamond cut มาให้แล้วก็
มีพรมด้านบนอีก
มีพรมด้านบนอีกชิ้นหนึ่งนะนี่
เป็นลายแบบยุโรปมากเลยอ่ะ
รถบ้านพี่กันนี้รถบ้านเลย นะครับปีกเบาะไม่มีล้มเลยนะนะครับ
โอ้พี่นี้ก็ยังไม่ได้เอาออกเลยสติ๊กกงสติ๊กเกอร์
ใช่เลขไมล์เพิ่งข้ามหนึ่งแสนมาเองนะนะครับสำหรับปีสองนะฮะเลขไมล์หนึ่งแสน
แสนกับแปดร้อยโล
ใช่
นี่โอ้พี่
นี่
สตาร์ทรถคือใหม่กริปเลย
คุ้มสุดๆนะครับ
นี่
หัวเกียร์สวยมาก
ใช่ ไม่มีถลอกนะคะ
เนี่ย แอร์แยกซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็นี่นะเกียร์ขับสี่นะ four low four high นะครับมีมาให้กล้องสามร้อยหกสิบ
ขออีกรอบพี่อะไรนะ follow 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 high อ่ะ
four low four high นะฮะ four low four high นะ ฮะ
follow follow high follow follow high ขับสี่เออ
ขับ สี่ เอออ่ะไอกี้ไอกี้ทีนี้
follow follow <laughs>
อ่ะขำขันกันไป
ขับสี่ อ่านี่
เชื่อมต่อ T-Connect นะครับของ Toyota นะ แล้วก็มี map ให้นะฮะ แล้วก็นี่
อ่ะ
กล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ
ว้าว
ชัดเจนพี่ อยากจะถ่ายผ่านดาวเทียมมา
ถูกต้อง
ชัดเจนมากนะ มีกล้องหน้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็บันทึกกล้องหน้าเจ้าของเดิมใส่มาให้ด้วยนะ
กล้องสามร้อยหกสิบ
จากศูนย์บริการ
อันนี้จากศูนย์เลยใช่ไหมพี่ถ้าเป็นแบบนี้
ใช่ใช่จากศูนย์เท่านั้นนะนะครับเปิดไฟหน่อย
แล้วก็กระจก เปิดไฟ
ปึ๊บ อ่ะนี่
อ่ากระจกตัดแสงออโต้ด้วยนะคะพี่ๆนี่
ใช่นะครับ
กระจกตัดแสงออโต้
แล้วก็ด้านบนนะฮะปูเป็นสีดำทั้งหมดนะ
วู้
นะครับ
เปิดได้ไหมนี่
นี่
สวยมากคันนี้นะคะ
สวยสดงดงามคันนี้นะครับใครหารุ่นนี้อยู่นะนะครับหายไปห้าแสนแล้วพี่นะ
จริง
หายไปห้าแสนแล้วนะ มาดูที่นี่ก่อนนะครับนะฮะคุ้มค่าสุดๆพี่ป้ายแดง อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทนะ
หูสวยมากคันนี้พี่
ล้านหกแสนกว่า เอ่อเบาะด้านหลังก็จะเป็น firm ๆแน่นๆแบบนี้นะดำแดงนะ นะครับอ่าลุกขึ้นไปนั่งดิ
ว้าว ให้หนูนั่งอีกแล้วเหรอ
อ่า
เมื่อกี้หนูเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มนะพี่
นี่ โอ้โหพี่ดูนะ ลุงร้อยอะไรนะ ร้อย
<laughs> ร้อยเจ็ดสิบ
โอ้น้ำหนักเหรอ น้ำหนัก
ไม่ใช่
นี่นะฮะ
นี่
กว้างๆนะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านบน
ว้าว
ศีรษะนะ ยังเหลือๆเลยพี่
พี่ดูนี่
เนี่ย ตัวอย่างลุงนี่นั่งสองคนหลวมๆสามคนก็จะแน่นหน่อย
เอ้ย
นี่
<laughs> อันนี้เป็น
เป็นเชื่อมต่อครับเอ่อเป็น port
ใช่ นี่
ของ ยู เอส บี Type C นะฮะแล้วก็ด้านล่างเป็นไฟบ้านหนึ่งร้อย
ใช่ สองอันเลย
วัตต์นะหนึ่งร้อยวัตต์ก็เสียบแค่พวกหลอดไฟอย่างนี้ได้นะครับ
ไฟบ้านหนึ่งร้อยวัตต์ อ่า
เนี่ยเสียบชงเสียบชาร์จด้านหลัง
แอร์ด้านหลังมีด้วย
ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะฮะขับสี่ Sigma four Sigma four เดี๋ยวเปิดไอตัวไฟ ขอทางให้หน่อย ไฟขอทางไฟขอทาง
ไฟขอทาง
เดี๋ยวให้ดู ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวไฟขอทางนะเป็น sequential ด้วย sequential นะฮะไฟจะวิ่งออกซ้ายออกขวานะแต่ถ้าเป็นตัว leader จะเป็นไฟกระพริบนะฮะ
กระแพบแพบแพบ
ใช่ลักษณะไฟเหมือนกันนะฮะเป็นร่องอย่างนี้นะครับเป็นร่องเหมือนกันแต่ leader จะกระพริบแต่ตัวนี้จะเป็น
อ๋อ
sequential วิ่งออกซ้ายวิ่งออกขวาสำหรับตัว leader นะฮะดูฝาท้ายหน่อย
วิ่งออกซ้ายวิ่งออกขวา
ตัวนี้มีเตะเปิดด้วยนะสำหรับฝาท้าย Legender นะฮะเตะเปิดนะ
เตะอีกแล้วเหรอ วันนั้นหนูเตะตั้งหลายรอบ
ใช่ มีคลิกเขาเรียกอะไรคลิก activate
<laughs> นี่
นี่
นี่นะคะคู่มือมีให้ชัดเจน
เนี่ยมีมาให้นะครับ นี่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ
ห้าหมื่นบาท คันนี้ผ่อนประมาณสองหมื่น
สองหมื่นบาท
ใช่นะคะเกือบสองหมื่นนะ
นะลูกค้า
ประมาณเก้า
คือ ถ้าจะดาวถ้าจะดาวก็ยิ่งดีเลย
หมื่นเก้าปลายๆเลยอ่ะ
ถ้าดาวก็ยิ่งดีเลยค่างวดก็จะลดลงมานะครับ
ใช่เพราะว่าลดค่างวดนะ
นี่ฝั่งคนขับนะครับเบาะปรับไฟฟ้าด้วย
โอ้ พี่ดูภายในสภาพก็คือเหมือนไม่ได้ใช้งานเลย
ใช่ปีกเบาะสวยมากนะฮะนะครับไปดงเพดานสวยไม่มียันไม่มีขลาดนะนะครับ
เลิศนะคะคันนี้
ให้มาสวยจริง
เบาะคู่นั่งปรับไฟฟ้าด้วย
มี ที่ชาร์จ
แท่นชาร์จ wireless charger นะคะ
โทรศัพท์ด้วยนะ wireless charger มีมาให้
มีให้แล้วก็ตัวนี้
นะครับไม่ต้องห่วงเลย Legender รุ่นนี้ให้มาค่อนข้างครบนะครับ
นี่ มีช่องเย็นด้วย
แล้วก็ด้านในเป็นช่องเขาเรียกว่า cool
คูแม็ก คูแม็ก
cool box cool box
คูบ็อกคูแบ็ก
cool box
<laughs>
อ่ะประมาณนี้สำหรับคันนี้นะหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
คันนี้นะคะ ใช่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
Toyota Fortuner Legender เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนมา เดี๋ยวไปดูกันต่อนะสำหรับ
ไปดูกันต่อ
Isuzu MU-X นะครับ
มา
Isuzu MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ตัวท็อปสุดสุดตารางของสาย MU-X แล้วนะนะครับ
สายมิวเอ็ก เหรอ
นี่ล้อยี่สิบนิ้วเหมือนกันนะนะครับ
นะคะคัน โอ้พี่คันนี้ได้สีขาวมุกใช่ไหมคะ
แล้วก็ได้ยาง ใช่ใช่ได้ยางปียี่สิบห้าด้วยนะ
อืม ยางปียี่ห้ายางมิชลิน
ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว ภายในเบาะหนังนุ่มๆนะครับ
ว้าว
ปรับไฟฟ้าด้วยนะ
คันนี้จะดูเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นรถหน่วยงานนะ รถหน่วยงานแต่เบาะศูนย์นะ
อ๋อรถหน่วยงานเหรอ แต่เบาะสวยมากนะคันนี้
นะพอศูนย์นะคันนี้นี่
โอ
มีเอ่อ
้
book service ให้ด้วยนะครับคันนี้มี book service นะ
อ่า
นะครับ ใครอยากดูก็มาดูเพิ่มเติมได้ที่นี่นะฮะแต่ให้ดู
คันนี้ได้รถปียี่สิบเอ็ดนะพี่บีม
ใช่ใช่บิเวตนี่ book service นะฮะของบริษัทนะครับนะ
ว้าว
warranty booklet นะเข้าสู่ตรงตามระยะนะครับนี่
อืม
โอ้โหสวยจัดสวยจัดคันนี้
พี่ บางคันอาจจะมีแต่บางคันไม่มีนะ ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะคะ
นี่ ใช่ครับใช่ครับแต่คันนี้มีมีให้ดูครับนี่นะ
อืม
บันทึกการบำรุงรักษาตามกำหนดนะก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ
อือหือ
ก็ไปดูกันได้
ว้าว
ชัดเจนนะปอศูนย์ครับพี่คันนี้นะครับรถหน่วยงาน หนึ่งจุดเก้า นะประหยัดน้ำมันนะประหยัดในเรื่องของการเสียภาษีด้วยนะเสียภาษีปีละประมาณ
อืม
สองพัน กว่าบาทแค่นั้นเอง
คันนี้ใช่ไหมคะ
ถูกสุดๆเลยเจ็ดที่นั่งที่เสียภาษีถูก
กุญแจ
กุญแจจะเป็นอย่างนี้
เป็น keyless แล้วนะคะพี่ๆ
นะครับ
นี่
นี่แล้วก็ระบบความปลอดภัยให้มาเซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคันนะฮะช่วยเหลือลงทางลาดชันนะฮะ traction control มีมาให้หน้าจอใหญ่ๆเลย
ฟังก์ชันต่างๆใช้หน้าจอใหญ่กว่าตัว
หน้าจอใหญ่มากนี่ เชื่อมต่อเรื่องของแบบด้วยใช่แอร์ปรับแยกซ้ายขวาด้วยนะปรับ auto ได้นะครับ
ตัวนู้นอีก นี่ นะคะ แยกซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะ
ใช่อ่ะดูกล้องถอยหน่อยปุ๊บกล้องถอยใหญ่ๆนะชัดเลย
โอ้แต่ว่าอันนี้จะไม่ได้กล้องสามร้อยหกสิบ
ชัดมากจอใหญ่ๆนะใช่ไม่ได้กล้องสามร้อยสิบมีกล้องถอยอย่างเดียวนะครับ
เนาะแต่ว่าก็คือได้ฟังก์ชัน
นะด้านหน้าลูกค้าลูกค้าเก่าติดมาเพิ่มนะครับนะบันทึกกล้องหน้านะครับ
เป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ
นะ
กระจกตัดแสงออโต้ ด้านบนก็คือไฟด้านข้างครบๆเลย
อ่า ด้านบน ไม่มียันไม่มีขลานะนะครับเบาะ
นะคะ ส่วนใหญ่รถที่นี่ไม่ค่อยมียันอักขระเนาะพี่เนาะ
ใช่รถรถรถหน่วยงานจะไม่เคยมีนะเบาะ Coolmax นะครับ
อืม ใช่โอ้ ก็คือเบาะมันจะเย็น
ลดความร้อนด้วยวัสดุ
ว้าว
พิเศษ ไม่ถึงกับเย็นมาก <laughs> ไม่ถึงกับเย็นนะแค่แค่ร้อนร้อนน้อยลง
ร้อนน้อยลงแต่ว่าเย็นไหมมันก็
ร้อนน้อยลง หายร้อนเร็วขึ้นประมาณนั้นมากกว่าหายร้อนเร็วขึ้น
<laughs> ใช่ ช่องแบบนี้มันเป็นช่องระบายอากาศนะ
นี่เนี่ย
เวลาแบบร้อนๆอ่ะเราคนมานั่งอ่ะ
เหรอ อันนี้นุ่มนุ่มมากนะเบาะเขาจะนุ่มกว่าตัว Fortuner อีกนะครับ
เนี่ยดูดิ
นี่
ยวบเลยอ่ะ
แล้วก็อีกกิมมิคหนึ่งที่ MU-X มีมาให้ตรงนี้เขาจะมีสอดเขาเรียกว่าเหน็บเหน็บแล้วกันเหน็บสาย
ว้าว
belt นี่ให้อยู่ตรงนี้
อ๋อ นี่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 
ใช่นะฮะคาดให้อยู่นี้
ว้าว
นะครับฝั่งนั้นเหมือนกันนะเพื่อป้องกันคนเวลาออกจากแถวสามนะนะครับขาจะได้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ อ๋อ ไม่เกี่ยวสาย
ตรงนี้ลงมาถ้าเกี่ยวลงมานี่กลิ้งโคเลโคเลลงมาตรงนี้เลย
แต่พี่เชื่อไหมถ้าเป็นหนูหนูว่าหนูก็เกี่ยวอยู่เหมือนเดิม
เดี๋ยว พี่พูดคำว่ากลิ้งโคเลโคเล
ครัวเล
กลิ้งโคเลโคเลลงมา
คูเล
ภาษาบ้านเองวะ
ครัวเล ครัวเลแปลว่าคนเด้
โอเคเอาแล้วแต่ อ่ะเบาะแถวสามนะครับ
อู้
นี่
พี่เลยบอกสาวถามเขาใหญ่มากใช่
พนักพิงใหญ่มากพนักพิงสูงนะฮะสูงกว่าตัว Fortuner อีกนะครับ
ถ้า Fortuner ก็คือจะสั้นกว่านี้
ใช่
อืมคันนี้แอร์หลังมีครบนะคะคันนี้
นะนั่งสบายคันนี้ ครบถ้วนนะฮะโอ้โหคุ้มค่าจริงๆคันนี้นะครับ
โอ้แน่นมาก คันนี้
ออกห้างอยู่ล้านสี่ล้านสี่สามสี่
และคันนี้แค่แปดเก้าเก้าอ่ะพี่
ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าด้วย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ใช่
ตีว่าเก้าแสนนะเก้าแสนกับล้านสี่กว่า
เซ็นเซอร์เออ
ห้าแสนกว่าบาทลุง
ห้าแสนกว่าบาทหายไปนี่คือเยอะมากนะคะ
นะครับหายไปห้าแสนกว่าบาท โอ้โหเยอะมากนะ
ด้านหลังขออนุญาต ปึ้ง
มาพับบอยดูหน่อยแผ่นเรียบไหม
เรียบค่ะอันนี้
นี่ฐานรองท้ายมีให้ด้วย
นี่ ถาดรองท้ายมีให้นะคะ เซ็นเซอร์ถอยมี
คันนี้รถไม่ช้ำนะ
ใช่
รถไม่ช้ำเลยแล้วประวัติศูนย์ด้วยคันนี้
สภาพเดิมเลยคือใหม่มากนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยคือกว้าง
นะครับ
พี่เมื่อกี้นี้เหมือนพี่จ้าจ๋าใช่ไหมเขาใช้แบบรถครอบครัวอย่างเงี้ยเขาบอกว่า เอาที่นอนเป่าลมอะใส่ลงไป
อ๋อ อ่าอ่าไว้นอนในรถได้นะอันนี้ก็เหมือนกันนะมั่นมีมันมีเขาเรียกว่าสำเร็จรูปนะครับตามรุ่นเลยนะฮะพอเป่าลมปั๊บวางลงไปปุ๊บก็เข้าเข้าล็อกเลย
<laughs> ใช ใช่เดี๋ยวนี้เขามีแล้ว เข้าล็อกเลยก็คือและคันใหญ่สะใจ
ก็นอนได้ปกติมันนอนที่บ้านเลย นะครับอ่าอันนี้
คันนี้
กระจกขึ้นลงนะฮะออโต้คนขับอย่างเดียวนะเบาะปรับไฟฟ้านะครับนะปีกเบาะไม่มีล้มเบาะสวยมากพี่คันนี้นะครับหาอยู่ก็มาดูนี่ก่อนนะ
ใช่ โห
นะครับ เลขไมล์อยู่ใส่นิดๆคันนี้แต่เบาะศูนย์นะ
ไม่แสนนิดๆค่ะ ประมาณแสนหนึ่งพันโลคันนี้นะคะ
ใช่แต่คันนี้เบาะศูนย์ขับสนุกด้วยแล้วก็มันได้ feeling นุ่มนวลนุ่มนวลนะครับสำหรับ
ขับสนุกขับมัน
MU-X นะครับนะ
จ้า
จะไม่แข็งไม่กระด้างเหมือนกับ Fortuner นี่สภาพประมาณนี้มามาสรุปกันเอาอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
อยู่ไหน
อยู่นี่
เอาอยู่ไหนแล้ว
อยู่นี่
อ๋อ น้องหาย
<laughs> นะคะก็
อ่ะสรุปกัน
เหมาะกับพี่ๆที่มีครอบครัวหลายคน
ฮะเดี๋ยว
หมายถึงครอบครัวพ่อแม่ลูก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 อย่างนี้เออ
เออ คนในครอบครัวสมาชิกในครอบครัวหลายคน
คนในครอบครัวใช่นะคะ
นะอ่ะสรุปคันนี้ก่อน
เพราะว่า คันนี้นะ เป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ นะตัว Legender นะคะ
Legender อ่า
รถปี สองพันยี่สิบสอง ใครที่กำลังมองหาแบบฟังก์ชันเยอะๆเนี่ย
ออกห้าง
คันนี้คันนี้แน่นเลย
ออกห้างล้านหกเจ็ดสาม
โหแพงมาก
ขายอยู่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
แต่ตอนนี้ขายอยู่ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์พี่ห้าแสนกว่าบาท
ลบสิ เหลือห้าแสน หายไปห้าแสนกว่าบาท
คุ้มมาก
หายไปครึ่งล้าน
คันนี้คุ้มมาก พี่
คุ้มมาก
รถกี่ปียี่สิบสาม
คันนี้
ยี่สิบสี่ประมาณสองปี
อ่า
โอ้โห หายไปห้าแสนนะ
แล้วก็คันนี้
กับคันนี้นะคะ มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ตัว Ultimate
ออกห้างล้านสี่สามสี่
ปียี่สิบเอ็ด สี่สามล้านสี่สามสี่
ลบแปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้าโอ้โหห้าแสนกว่าบาทเหมือนกัน
ห้าแสนกว่าห้าแสนกว่าพี่สองคันเลยนะ
อันนี้ขายได้กำไรบ้างไหมเนี่ย
ฮะ
<laughs> พี่จะเอาขายเอาสังคมใช่ไหม
เอ่อ
ขายเอาสังคม
พี่ก้อยครับ
ไม่ใช่
น้องบอกว่า
ราคาขายเอาสังคมมาก พี่
นะราคาขนาดนี้นะมาดูได้ที่เพชรยนต์นะครับแล้วก็คุณภาพ
พี่แรงมากนะ เออ
คือเรารับประกันเรื่องตัวโครงสร้างอยู่แล้วนะนะครับไม่มีชนหนักไม่มีความนะครับ
ใช่ ใช่เรามีการตรวจรถให้ทั้งหมดถึง
นะ ก็ศูนย์
สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดด้วยนะคะ แล้วก็แต่ละคันเนี่ยเรามีแบบเขาเรียกว่าประวัติศูนย์ทุกคันเลยเนาะ ส่วนส่วนใหญ่เนาะนะคะ
ใช่
ก็ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะคะ
อ่ะย้ำอีกทีที่ไหนครับ
เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพค่ะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณพี่จะเจอบ่อน้ำด้านหน้านะคะ พี่ๆค่ะเข้ามาให้สุดซอย
บ่อน้ำเขาเรียกว่าบ่อน้ำนะ
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ คลอง
อืม
เขาเรียกว่าคลอง
เออ
คลองตรงนี้นะคะ พี่ๆอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ เข้ามาปุ๊บขึ้นมาตรงนี้ได้เลย แจ้งว่าพบเซลล์ลุงได้เลยนะคะ
อ่ะ โอเคเปิดวาร์ปหน่อยครับ
ใช่หรือว่าติดต่อตามเบอร์ช่องทางด้านล่างได้เลยค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับนะฮะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์นะครับผม
ใช่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ
แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรต่อ
ตอนแรกเราบอกในคลิปที่แล้วว่าจะรีวิวรีโวเป็นไงล่ะ
รีโว
เห็นเขาจอดตรงนี้ก็เลยจอดเอาเลย
เป็นไงล่ะ เอออ่ะตรงนี้เลย
จบๆ
อ่ะ
นะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะ เข้ามาได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ เรามีรถให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวรถกระบะนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของรถเก๋ง เอส ยู วี รถตู้นะคะ มีครบเลยนะคะ ใครที่อยากได้นะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งนะคะ แล้วก็ผู้จัดการบีมต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราน่าจะมีภารกิจอีกเยอะเลยนะคะ ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ